DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำไอศครีม Choco Banana สูตรคลีนกัน ช่วงนี้อากาศร้อนแล้ว ถ้าได้กินไอติมที่ไม่อ้วน มันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย เรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยหอมสุก โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็ผงโกโก้ ส่วนกลิ่นวานิลาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วก็ลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการนำกล้วยโยเกิร์ตผงโกโก้และกลิ่นวานิลาใส่ลงไปในโถปั่น เมื่อใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปในโถเรียบร้อยแล้วก็กดปั่นได้เลยจ้าเมื่อปั่นส่วนผสมต่างๆละเอียดเข้ากันดีแล้ว แค่นี้ไอติมของเราก็เสร็จแล้ว มันง่ายมากเลยใช่ไหม เมื่อปั่นส่วนผสมต่างๆเสร็จแล้ว ก็เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แต่ภาชนะที่นำมาใส่ควรจะเป็นภาชนะที่เข้าช่องฟรีซได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นนำเข้าช่องฟรีซได้เลย การเอาไปแช่ช่องฟรีซอย่างน้อยต้องแช่ไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เมื่อครบเวลาก็เอาออกมารับประทานกันได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ไอศครีมของเราเนื้อเนียนกว่านี้ ก็แนะนำให้นำมาปั่นและเอาไปแช่ช่องฟรีซอีกรอบนึงนะจ๊ะ แต่พอดีว่าเราใจร้อนอยากกินก็เลยกินเลย ว้าว ไอศครีมเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว Enjoy eating and enjoy cooking นะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย